สวดพระพุทธมนต์
ครับ
เอ่อเต็มที่ไม่เกินแปดโมงครึ่ง
ครับ
เอ่อคณะฝ่ายสงฆ์เสร็จ
เสร็จ
เสร็จ
อืม
คราวนี้ก็เป็นการทำพิธีพราหมณ์หลังจากนั้นไปก็
อืม ครับ
เราจะพักทานข้าวกันแป๊บนึง
ฮะ
เสร็จแล้วก็เป็นพิธีพราหมณ์ต่อ
ครับ
พอพิธีพราหมณ์เสร็จพอพราหมณ์ไหว้พราหมณ์เสร็จก็เป็นพิธีครอบครูครอบครูก็จะมีกำหนดไว้สาม สามจุดก็คือการครอบครูเอ่อครอบด้วยบาตร
ครับ
ครอบด้วยบาตรก็คือความอุดมสมบูรณ์หนึ่ง
ครับ
บาตรเป็นนัยยะของความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นการล้างอาถรรพ์
อืม
เพราะบาตรเนี่ยมันมันมีนัยยะหลายอย่างในการและครอบครูเนี่ยบาตรเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเป็นเอ่อของครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยก่อนสมัยก่อนไม่มีเศียรไม่มีอะไรก็ใช้บาตรในการประสิทธิ
โอ
ให้ห้
ของเรา
รือไม่ก็
ของเราก็ยึดแบบโบราณก็ใช้บาตร
ใช่ครับใช่ถ้าไม่เป็นบาตรก็เป็นตำรับตำราโบราณเป็นตำรับตำราโบราณในการประสิทธิวางบนหัวให้
อ๋อ วางบนหัวให้
ใช่
นะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยพระอาจารย์ใช้บาตร
ใช่
พระอาจารย์ครอบเองไหม
บาตรนี่ผมครอบเอง
อ่าฮะอ๋อ
แล้วก็จะมีเศียร
อ๋อฮะ
เศียรฤาษีก็จะมีอาจารย์ครอบให้แล้วก็มีการเจิมก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งเจิมให้เจิมแล้วผมประสิทธิน้ำมนต์ให้
ครับ เอาแล้วอย่างนี้เราเราจะแบ่งแยกยังไงฮะว่าใครครอบบาตรใครครอบเศียรหรือว่าครอบได้ทั้งสองอย่าง
อ่าเราเราเราสามารถก็คือครอบบาตรก่อนแล้วก็ไล่ไป
อ๋อครอบบาตรก่อน
ครับ
แล้วก็ไล่ไปให้ไปครอบเศียรครอบอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ใช่ เราก็ไล่ไปครอบครอบคือให้จบถามว่าค่าครูก็คือไม่มีไม่ไม่ได้มีการเล่าเรียก
อ๋อ อ่าฮะ ครับ อืม
เรียกร้องก็คือก็คือพวงมาลัยหนึ่งพวงกับเครื่องดื่มหนึ่งแพ็ค
ครับ ครับ
เราสามารถทำได้หมด
อ๋อฮะฮะ
อ่าไม่ใช่
อันนั้นจะเริ่มจะเริ่มในเวลาเท่าไหร่อะฮะ
ก็คือหลังจากบวงสรวงเสร็จ
หลังจากบวงสรวงก็เริ่มเลยพอบวงสรวงเสร็จก็เริ่มเลย
เริ่มเลย ใช่
แล้วถ้าเกิดคนเยอะเนี่ยมันติดเพลติดกลางวัน
อันนี้ไม่
เราจะยาวไหม
ก็คือยาวตลอด
ยาวตลอด
ผมยาวตลอดผมจะไปหยุดจะไปหยุดเอ่อประมาณช่วงเอ่อบ่ายโมงหยุดเสกพระสมเด็จ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเสกพระสมเด็จบ่ายโมง
ใช่
นะแต่ถ้าบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยคนมาแก่แต่เช้าเขาไม่มีอะไรทานเขายังไม่ได้ทานอะไรมาทำไงฮะ
เอ่อที่วัดมีอยู่แล้วโยม
ที่วัดมี
ที่ใช่ที่วัด
มีโรงทาน
ก็คือหนึ่งของวัดทำอยู่แล้ว
อ๋อฮะ
หนึ่งของวัดมาทำอยู่แล้วพอหลัง
ครับ
พอหลังจากวัดปุ๊บโรงทานเนี่ยก็มีลูกศิษย์แจ้งมาบางส่วนกับวัด
ครับ
หลังจากเอ่อสายๆก็จะทำตั้งโรงทานคือก๋วยเตี๋ยว
อ๋อนั้น
สำรอง
มีมีของกินอยู่แล้วแน่นอน
มีมีมี
อ๋อนะฮะ
ครับ
ก็พอหลังจากครอบเศียรถ้าครอบไม่เสร็จก็ก็ต้องหยุดตอนตอนบ่ายโมง
ครับ บ่ายโมง
หยุดเพื่อ
เพื่อเราเสกพระสมเด็จปกโพของเรา
พระสมเด็จปกโพ
ใช่เป็นการสมโภชครั้งสุดท้ายในการในการที่ว่าลูกศิษย์ที่ว่าจองกันไว้ไง
อืม จองกันไว้
ใช่เป็นการสมโภชในการเจริญพระพุทธมนต์และนั่งอธิษฐานจิตรอบสุดท้ายวาระสุดท้าย
เวลาสุดท้ายก่อนที่จะส่งมอบ
ใช่ ใช่
ส่งมอบวันวันพรุ่งนี้เลยไหมฮะหรือไง
ใช่พอเสกเสร็จก็รับได้เลยใช่
รับได้เลยสำหรับพระสมเด็จปกโพ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีพระผง
อ่าเพราะ
ดวงเศรษฐีด้วยใช่ไหม
พระผงดวงแก้วชิงดวงเศรษฐี
แก้วชิงดวงเศรษฐี
แก้วชิงดวงเศรษฐี
อ่าฮะ
ที่ทำออกให้วาระในวันงาน
วันงาน
ใช่
นะเป็นแบบ นาเนื้ออะไรอะฮะ
อ่า เนื้อผงธูป
เนื้อผงธูป
แล้วก็ผงพุทธคุณ
อ่าฮะ
ผงพวกผงผงธูปผงพุทธคุณที่มันที่เราปั๊มเนี่ยแหละครับแล้วมันเหลือมาอะไรเราก็ปั๊มตัวนี้แกะบอกขึ้นมาใหม่
อ๋อแล้วก็เปิดให้บูชาวันพรุ่งนี้เลย
ก็เปิดใช่เปิดให้บูชาเลย
องค์องค์เท่าไหร่อะฮะ
วันงานหนึ่งร้อยบาทพรุ่งนี้ให้หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทเองเหรอฮะ
ใช่แต่หลังแต่หลังวันงาน
อ๋อ อ๋อ
เป็นสองร้อย
อ๋อฮะ
เป็นสองร้อย
งั้นพรุ่งนี้ใครมาบูชาก็บูชาได้
ได้
ในวันพรุ่งนี้
ใช่ใช่
นะฮะนะร่วมบุญบูชากันได้
ใช่อันนี้อันนี้นี่ทำไว้ห้าร้อยองค์
นะ อ๋อ
ห้าร้อยองค์หลังจากพุทธาภิเษกแต่ไม่มีกล่องนะ
ไม่มีกล่อง
ไม่มีกล่อง
ครับ
รับสดเลย
รับสดเลย
รับสดรับสดเพราะว่าอันนี้เราทำวาระด่วน
อ๋อ วาระด่วนเพราะว่าเอามางานไหว้ครูด้วย
วาระด่วน ใช่ครับ
อ๋อฮะ
วาระด่วนคือแจกพรุ่งนี้มีแจกสองรอบรอบเช้าก็มีแจกฤาษีแจกช่วงไหว้ครู
อ๋อมีแจกด้วย
แจกฟรีช่วงไหว้ครู
แจกฟรีด้วยอ่าฮะ
แล้วก็วาระวาระพอเสกพระปกโพเสร็จปั๊บก็มีแจก แจกเหรียญรุ่นสามบล็อกแตกรุ่นสาม
อืม อ๋อมีแจกด้วย
ใช่
มีบูชาด้วย
มีบูชาด้วย
เอ้าแล้วถ้ามีแจกด้วยบูชาด้วยเขาก็จะรับแต่แจกเขาจะไม่บูชา
ก็ต้องอันนี้มันไม่มีแจกไง
อ๋อ
อันนี้เราไม่แจก
อ๋อนะงั้นใครที่รับอยากรับแจกก็รับไปแต่ว่าไอ้ที่ที่ที่จะมีไว้บูชาก็ก็ก็เป็นแบบพิมพ์นี้
ใช่ อ่า ใช่ใช่ใช่อันนี้คืออันนี้คือบูชา
อ๋อ อืม
แล้วก็มีเปิดจองใช่อันนี้ก็จะเป็นเปิดจองที่
เปิดจอง นะ เปิดจอง
อ่าเปิดจอง
ซึ่งเขากำลังรอกันอยู่นะ
อ่านี่คนถามเยอะนะ
ถามเยอะนะเหรียญหนุมานรุ่นขุนอาสาชนะชัย
ครับ
ถือเป็นรุ่นแรกนะ
รุ่นแรก
โอ้เรายังไม่เคยจัดสร้างเลย
ยังยัง
แล้วทำไมถึงต้องเป็นหนุมานนะพระอาจารย์
เอ่อหนุมานเนี่ยมันมีมันมีนัยยะหลายอย่างนะโยม
อืมฮะ
เอ่อหนุมานเนี่ยถ้าพูดด้วยความเมตตาก็เป็นเมตตา
อ่าฮะ
เป็นมหาเสน่ห์ก็เป็นมหาเสน่ห์
อือฮึ
เป็นเจ้าชู้ก็เจ้าชู้เป็นแคล้วคลาดก็ได้
ครับ อือฮึ
เอ่อคือฤทธิ์มันเยอะ
ฤทธิ์เยอะ
แล้วหนุมาน
อืม
ไม่มีวันตาย
ไม่มีวันตาย
แม้แม้เมื่อแม้แม้สลบไปโดนลมก็ฟื้นขึ้นมา
อ๋อ ฮะฮะ
แล้วในยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ย
อืม
มันเหมาะ
อ่าเศรษฐกิจก็ต้องชิงความเป็นผู้ชัยชนะ
ใช่
อ๋อ พระอาจารย์เลยเลยออกมาเป็นรูปแบบของหนุมาน
อ่าใช่หนุมานหนุมานคือในในยะหนุมานถ้าเรื่องความเจ้าชู้หนุมานก็บอกแล้วหนุมานมีเมียทั้ง
อืม อืม อืม
ทั้งในน้ำบนฟ้า
อืม
และบนบกทั้งในอากาศมีเมียหลายอย่างใช่ไหม
อืม ฮะ
คือนี่เรื่องเจ้าชู้เรื่องเมตตามีอยู่แล้วเรื่องพละกำลังเรื่อง
ครับ ครับ อืม
อิทธิปาฏิหาริย์มันบอกร้อยแปดอยู่ที่เราอธิษฐานให้ใช้อ่ะ
อืมจริงๆเขาก็สร้างกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ
โบราณ
อ่าฮะก็ทั้งเครื่องรางของขลังประเภทที่เป็นไม้แกะอะไรตรงนี้อะไรนะที่สร้างเป็นหนุมานเยอะแต่พระอาจารย์ออกเป็นเหรียญ
ใช่ ใช่ เป็นเหรียญที่จริงเอ่อรูปหล่อเนี่ยผมก็มี
เหรอฮะ
อ่าผมทำอยู่แล้วเป็นเป็นไม้แกะก็มีเป็นเอ่อโลหะก็มีแต่รุ่นเนี้ยเป็นเรื่องรุ่นที่ครบสูตร
ครับ อืม
เพราะสามารถเอาอักขระ แคล้วคลาดคงกระพันอยู่ในนี้ได้หมด
ใส่ไปในเหรียญได้หมดเลย
ได้หมดตามตำราที่หมดที่เราถอดออกมาหมดเลยเอามาใส่ในนี้หมด
อ๋อ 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 เพราะปกติเนี่ยพระอาจารย์ที่เขาทำเหรียญกันเนี่ยที่ด้านหน้าเป็นหนุมานเลยเนี่ยจะค่อนข้างมีน้อย
อืม
ส่วนใหญ่หนุมานจะไปอยู่หลังเหรียญ
ใช่ครับ
แล้วด้านหน้าก็จะเป็นรูปเกจิบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะแต่รุ่นนี้พระอาจารย์เน้นเลย
ใช่ เน้นเน้น
ไม่ได้ใส่เอกลักษณ์ของพระอาจารย์ที่เป็นหน้าพระอาจารย์หรืออะไรยังไง
ไม่ไม่แต่เราใส่ยัน
ใส่ยัน
ใส่ยันที่เป็นเอกลักษณ์ของเราแก้วชิงดวง
อ๋อ แก้วชิงดวงอยู่ด้านหลัง
ใช่ ด้านหลัง
อ๋อ
ก็คือ
ฮะ
ก็คือด้านหน้าเนี่ย
ครับ
ด้านหน้ามันเป็นหนุมานอยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีวันตายมีมีแต่วันขึ้นอย่างเดียวอยู่แล้ว
ครับ
แล้วหนุนด้วยแก้วชิงดวง
โอ้
ยังไงก็ขึ้น
ยังไงก็ขึ้นนะฮะ
ยังไงก็ขึ้นยังไงก็
อืม
ยังไงยังไงก็ขึ้นอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าแก้วชิงดวงมันด้วยอิทธิคุณของมันทำจนประจักษ์มาอยู่แล้วไง
อ๋อ
แล้วนี่สามารถเราให้ครบเพราะส่วนมากวัตถุมงคลผมทำเกี่ยวกับยันผมจะไม่ให้ยุ่งกับยันผม
อ่าฮะ
ยันต้องเต็ม
ยันต้องเต็ม
อักขระห้ามขาดปุ๊บ
อักขระขาดไม่ได้เลยเดี๋ยววิบัติ
ไม่ได้ ใช่แม้แต่เป็นพระผงเนี่ยผมยังไม่ให้ยุ่งกับอ่ายุ่งเลย
อืม อืม อืม
ฝังได้ฝังที่อื่นได้
อ่าฮะ
ฝังที่อื่นได้แต่ห้ามฝังโดนยัน
โอ้ฮะ
ฝังโดนยันไม่ได้
ไม่ได้
ผมถือผมก็เลยบอกว่าต้องให้ให้ให้เป๊ะแต่นี่นี่เหรียญจริงคมพรุ่งนี้ใครมางานไหว้ครูมาชมเหรียญตัวอย่าง
อ่าฮะ ให้เป๊ะ เหรียญตัวอย่างอันนี้ปั๊มปั๊มมาแล้ว
เหรียญ อ่าเนี่ย
ปั๊มลองพิมพ์มาแล้ว
ลองพิมพ์มาแล้วลองพิมพ์ตะกั่วคมกริบ
โอ้คม นะฮะคมนะฮะ
คมกริบผมเห็นแล้วยังยังชอบ
แล้วรุ่นนี้เนี่ยจริงจริงๆเนี่ยนะครับก็ พอเปิดลายเส้นออกมาปกติลายเส้นเดี๋ยวนี้เปิดลายเส้นออกมาคนจะยังไม่ค่อยสนใจ
ไม่สนใจ
แต่รุ่นนี้พอเปิดลายเส้นออกมาคนให้ความสนใจโดยเฉพาะลูกศิษย์พระอาจารย์บอกว่า
ใช่ใช่
อยากจะได้ถึงขนาดทองคำเลยอยากจะได้เหรียญทองคำเลย
ทองคำ ทองคำทองคำ
แต่เหรียญทองคำเนี่ยพระอาจารย์ เห็นเขาว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะทีเดียว
ใช่มันบาทฝ่า
โอ้
ยี่สิบสามกรัมอ่ะยี่สิบสามกรัม
อ๋อฮะฮะ โอ้ตอนนี้ยังไม่กำหนดนะว่าว่าจะสร้างกี่เหรียญอะไรยังไง
เพราะ ใช่ถ้าใครถ้าใครสนใจก็ต้องต้องดูก่อนนะ
อ่าฮะ
ต้องดูก่อน
โอ้
เพราะว่าหนึ่งด้วยทองคำ
เออด้วยทองคำนะด้วยราคา
มันขึ้นมันลงอ่ะใช่
แล้วก็มันมีขึ้นมีลงแต่แต่ละวันนะนะ
ใช่ใช่ใช่
นะประเมินราคาผิดไปก็อาจจะนะลำบากทีเดียว
ใช่ใช่เพราะว่าราคาคร่าวๆมันอยู่ที่หกหมื่นห้าแต่จริงๆเราวันวันนี้เราอยู่ที่หกหมื่นห้ามันอาจจะขึ้นเจ็ดหมื่นก็ได้
อืม เออเออฮะนะ
เราเราไม่สามารถกำหนดได้
อืมนะฮะแต่ว่าเนื้อที่นะรุ่นนี้จริงๆสร้างไม่เยอะใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ไหม ไม่เยอะไม่เยอะแต่ละเนื้อ
ไม่เยอะนะเพราะว่าดูดูจำนวนแล้วเนี่ยโอ้โหน้อยเลยอ่ะ
น้อย
อย่างเนื้อเงินเนี่ยเนื้อเงินเนี่ยปกตินะอาจจะต้องสร้างเยอะกว่านี้แต่นี่เนื้อเงินตอกเก้ารอบนำเลิกสามสิบเก้าองค์
อันนี้ตามจอง
อ๋ออันนี้ตามจองเหรอ
เนื้อเงินเนื้อเงินนี่ตามจอง
อ๋อสร้างตามจองใช่
อ่าตามจอง
สร้างตามจองตามจองเนี่ยกี่องค์ก็ก็เอาแค่นั้น
ก็เอาแค่นั้น โยมจององค์เดียวผมก็สร้างองค์เดียวอ่ะ
เอาเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
นะเนื้อเงินตอกเก้ารอบนำเลิกสร้างตามจอง
ใช่
นะแล้วก็เนื้อมหาชนวนนำเลิกต่อเก้ารอบอันนี้สามสิบเก้าองค์
สามสิบเก้า
นะทำไมต้องสามเก้า
คือคือส่วนมากผมทำวัตถุมงคลผมจะอยู่แค่สามสิบเก้าเนี่ย
หรอ
ครับผมจะไม่ไม่เกินนี้หรอกจะไม่เกินสามเต็มที่ก็เอาเท่าอายุบางทีก็เลยไป
นะ อ๋อ
แต่ไม่ไม่เกินไม่เกินนี้
อ๋อ ไม่เกินสามเก้า
ใช่
คืออยากจะให้ราคาเขาเล่นหากัน
ก็คือมันเหมือนว่าเราเราเราทำเนี่ยเพราะความอยาก
อืม
อยากเอาไว้ใช้ด้วยและอยากเราอยากทำเพื่อเอาไว้เผยแผ่บารมีครูบาอาจารย์เราด้วย
อ๋อ
ทำเหมือนตอบแทนคุณครูบาอาจารย์
อ่าแล้วก็มีคุณค่าเพราะสร้างน้อย
ใช่ใช่แล้ววันข้างหน้ามันก็เออมีคุณเราทำไปเออมีคุณค่านะ
อืม อ่า
คนก็ยังตามหาเหมือนคุณเออที่เราทำขุนแผนพิมพ์ใหญ่
อ่าฮะ
คนก็ยังตามหาไม่เปิดไปโอ้โหราคาเห็นเราเออภูมิคุณค่ามันเห็น
อ่าฮะอ่าเพราะว่าถ้าถ้าสร้างจำนวนเยอะนี่มันก็มันก็เหมือนไม่มีคุณค่า
คุณค่ามันเห็น ใช่ใช่
นะพระอาจารย์คิดอย่างนั้นเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะ
คือเราทำให้ได้ใช้จริงๆนะแล้ววันข้างหน้าคือถ้าคุณขายเราเช่าไปถ้าวันหน้าคุณขายไปแล้ววันข้างหน้ามันขึ้นเนี่ยคุณจะเห็นคุณค่าของมันแล้วความเสียดาย
อืม ความเสียดาย
ความเสียดายของพิธีบ้างความเสียดายของแต่ละอย่างบ้างอะไรเงี้ย
โอ้ ครับนะฮะแล้วก็มีเนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกลองพิมพ์
ใช่ มันก็น่ามันก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละ
เนื้อ นาคล้ายๆอย่างนี้คือมีปีกสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเหรียญจะไม่ไม่ค่อยนิยมเรื่องการไม่ตัดปีกแต่เดี๋ยวนี้เขานิยม
อ่าประมาณนี้ ใช่ ใช่
นะเพราะว่าบางคนเขาไม่เอาไปเลี่ยมเขาเอาไปเก็บ
ไปเก็บ
นั้นไม่จำเป็นจะต้องจะต้องตัดปีก
ใช่
แล้วเขาก็เลยชอบแบบไม่ตัดปีกก็เป็นตะกั่วไม่ตัดปีกลองพิมพ์สร้างจำนวนสองเก้าเก้า
ครับ
สองร้อยเก้าสิบเก้าก็ถือว่าน้อย
น้อยโยม
น้อยมากเลย
น้อยน้อยน้อยในเกจิแต่ละรูปในการสร้างนะถือว่าน้อยมาก
เออ น้อยมากเพราะอย่างนี้เนี่ยน่าจะขึ้นหลักพันแล้ว
น้อยน้อย โอ้ใช่ครับ
นะเนื้อทองฝาบาทเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ครับ
โอ้โหเนื้อทองฝาบาทนี่บางเกจิเนี่ยบางองค์
เป็นหมื่น
นะเป็นหมื่น
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นนี่สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์เอง
ใช่ครับ
โอ้โหน้อยมากแล้วก็เนื้อทองแดงเถื่อนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ครับ
ก็น้อยอีก
น้อย
ชุดนี้นี่นะ อาจจะต้องมีการถามว่าสร้างทำไม <laughs> ทำไมสร้างน้อยอย่างนี้
จริง ที่จริงในวัตถุมงคลของผมก็คือการสร้างน้อยจริงๆแต่ละรุ่น
อ๋อของเราสร้างน้อยอยู่แล้ว
ใช่แต่ถามว่ามันจะคุ้มไหมวิธีอ่ะหนึ่งมันโยมค่าแกะบล็อกก็กินขาดแล้ว
อ่าอ่า
ค่าค่าแกะบล็อกค่าปั๊มค่าพิธีแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอย่างที่เราทำทำทำมันเหลือเหลือไม่เท่าไหร่หรอกโยมแต่เราใจเราอยากจะทำเพื่อให้ให้ออกมาได้ใช้กัน
อ่า อ่าฮะ เออ ครับ อืมออกมาให้ใช้กันมีชุดกรรมการชุดกรรมการนี่สี่เหรียญบูชาครูสร้างร้อยแปดชุดอันนี้ก็ถือว่าไม่เยอะ
ใช่ ครับ ไม่เยอะไม่เยอะ
นะร้อยแปดชุดเนี่ยถ้าพูดถึงลูกศิษย์ร้อยแปดคนก็จบแล้วแต่ลูกศิษย์พระอาจารย์เป็นพัน
ใช่ ใช่
นะครับมีเนื้อทองแดงชุบเงินหนึ่งองค์เนื้อทองแดงชุบทองหนึ่งองค์เนื้อชมทองแดงชุบนาคหนึ่งองค์แล้วก็เนื้อทองแดงสามกษัตริย์หนึ่งองค์
ครับ ครับ
พระทุกองค์เนี่ย มีโค้ด
มีโค้ดหมายเลข
หมายเลข
ครับ
กำกับเลย
กำกับ
โอ้อันนี้ชัดเจน
ใช่ชัดเจนเป็นการตอกไม่ได้เป็นการยิงเลเซอร์เป็นการตอก
เป็นการตอกเพราะพระอาจารย์เน้นพระอาจารย์ไม่ชอบเรื่องเรื่องการยิงยิงยิงเลเซอร์
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ครับ
นะให้ตอก
มันมีเสน่ห์
แล้ว มีเสน่ห์กว่านะครับแล้วก็ รับพระเมื่อไหร่
เอ่อคาดกำหนดไว้ก็น่าจะเป็นประมาณเอ่อถ้าไม่ ธันวาก็มกรา เดี๋ยวต้องต้องกำหนดคำนวณเลิกก่อน
โอ้ โอ้เร็วขนาดนั้นเลยฮะเพราะว่านี่เราเปิด
ครับ เพราะว่าเปิดเปิดจองน่าจะเปิดจองด้วยระยะเวลาที่ไม่นาน
เหรอเพราะว่านี่นี่ก็เข้ามาวันที่แปดแล้ว
ครับ ครับ
วันที่แปดนี่พฤศจิกาถ้าบอกว่ามกราโอ้โหนะ แค่ไม่ไม่กี่เดือนเองนะ
ไม่ไม่ไม่กี่เดือนก็เต็มที่น่าจะไม่เกินมกราในการรับพระแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องกำหนดเลิกก่อนแล้วหลังจากไหว้ครูก็จะกำหนดเลิก
โอ้นะฮะ
ว่าเราว่าเราจะเน้นเลิกทางไหนก่อนไงเพราะว่าต้องดูเลิกก่อน
โอ้ ดูเลิกก่อน
ครับแต่ว่าผมจะเน้นเลิกในการทำมาหากินเป็นหลัก
นะ ครับนะ
ในการทำมาหากินหนึ่งเป็นทำมาหากิน
โอ
เพ้ราะเสกเสกหนุมานตัวนี้มันมีนัยยะหลายอย่างตอน
นะฮะ อืม
หนุมานตัวนี้เป็นตัวคุณอาสาชนะชัยเนี่ย
อืม
คืออ่าตัวนี้เป็นการเหาะอยู่ในอากาศ
ครับ
ไปไหนไปไว
อืม
ในการทำมาหากินไวกระฉับกระเฉงถือธงเนี่ยธงตัวเนี้ยเป็นธงที่ขับไล่สิ่งไม่ดีอัปมงคล
ครับ
แม้เราติดตัวเราไปไหนมันก็จะไล่สิ่งที่ไม่ดีไปเชิญธงไป
อืม อ่าฮะ
แต่แม้จะเข้ามาแม้ก็เราก็มีดาบในการใช้ทิ่มแทงเพราะว่า
อืม
ในธงเนี่ยเราลงอักขระเลขยันต์ในการเป็นการปัด เป็นการปัดและไล่ออก
อืม อืม
นี่ก็คือธงเป็นเป็นการอักขระเลขยันต์
นะเดี๋ยวผมขอให้แฟนรายการดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะพระอาจารย์ขอโทษขอโทษนะฮะที่ว่าจะต้องนะไปบังพระอาจารย์หน่อยนะครับ
อ่าครับ อ้าวครับ อ่า
นะดูทางอ่าทางเพจก่อนนะฮะเดี๋ยว TikTok เดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับนะหนุมานฮะ นะครับหนุมาน
เห็นไหม
นะครับนะทาง TikTok เดี๋ยวผมให้ดูฮะพระอาจารย์เพราะว่ามันอาจจะมัวนะครับนะจะมัวนิดนึงเดี๋ยวผมนะ
อ่า
TikTok จะไม่นะโอกาสจะจับนี่ลำบากนิดนึง
<laughs>
นะลำบากนิดนึงเขาไม่ค่อยนะไม่ค่อยจับนะฮะ
มันไม่โฟกัสนะ
นะไม่โฟกัสนะนะนี่ฮะอันนั้นดูห่างๆหน่อยแล้วกันนะฮะนี่ทาง TikTok นะครับ นะทาง TikTok นะท่านสามารถจะเนี่ยฮะ นะแต่จริงๆแล้วแม่
โอ้เหรียญสวย
เหรียญสวยนะครับนะเหรียญสวย
รายละเอียดของหนุมานขึ้นสวยมากและอักขระเลขยันต์สวย
นะสวยมาก นะครับหรือดูด้านหลังเป็นอักขระยันต์แก้วชิงดวงฮะด้านหลัง
ครับแล้วก็ข้างบนข้างบนก็จะเป็น
นี่ฮะ อักขระยันต์
อ่าเป็นนะมีกินไม่รู้สิ้นตัวเนี้ย
อ่าฮะ
มีกินไม่รู้สิ้นใส่ไว้
นะฮะนี่
ได้ทั้งบูได้ทั้งบุญ
อ่าฮะโอ้นะฮะได้ทั้งบูได้ทั้งบุญ
ใช่
นะครับนะพระอาจารย์เรื่องของนะเรื่องของ พิมพ์ทรงองค์พระอักขระยันต์รุ่นนี้พระอาจารย์ออกแบบเองหมดเลย
ออกแบบเองโยมออกแบบแล้วแบบ
ออกแบบแม้กระทั่งหนุมานเอง
ใช่หนุมาน
นะพระอาจารย์เขียนไว้
เขียนเขียนไว้
เขียนเป็นลายมือไว้
ใช่
ว่าหนุมานต้องอย่างนี้ถือนี้อย่างนี้อย่างนี้
ใช่ใช่
นะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อย
ใช่เล็กน้อยเพื่อให้เข้ารูปกับรูปทรงรูปทรงเหรียญ
รูปทรง นะ
อ่า
นะ
รูปทรงเหรียญ
รูปทรงรูปทรงนี้จะเป็นเสมาไกลๆนะ
เสมาเสมาไกลๆ
นะเสมาไกลๆคือคือคือเป็นเสมาที่ที่
ใช่ เหมือนยกสูงขึ้นสูงอ่ะ
อายกซุ้มขึ้นสูงนะครับ
ใช่
ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยโอ้สวยอ่ะ
สวย
นะเสมาที่คือคือเข้ากับตัวตัวของหนุมานเลย
ใช่ใช่
นะเข้ากับตัวหนุมานนะครับเนี่ยฮะนะผมว่ารุ่นนี้นี่โอ้โหนะคนอาจจะต้องการเยอะพระอาจารย์ นะยิ่งดูจากรายการผมไปแล้วนี่
ใช่ อันนี้ลองลองอ่าใช่รองรับถึงออกต่างประเทศนะ
นะเพราะแฟนรายการ นะฮะ
เพราะลูกศิษย์ต่างประเทศมีเราใส่ตัวภาษาจีนเข้าไปด้วย
นั่นน่ะสิ โอ้ อ๋อมีภาษาจีนด้วยเหรอฮะ
ใช่อันเนี้ย
จีนอยู่ด้านหลัง
ด้านหลังของแก้วชิงดวง
เหรอ
ใช่
ภาษาจีนแปลว่าอะไร
ไอ้ตัวเนี้ยมันมันเกี่ยวกับหน้าที่การงานการเงินอยู่แล้วพวกเนี้ยล้อมเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ มันจะอยู่ในผ้ายันผมตลอดที่ออกไป
อ๋อ อ๋อนะฮะ
สี่ตัวตัวเนี้ย
อ๋อฮะฮะนะ
อันนี้คือรองรับออกต่างประเทศด้วยออกออกออกประเทศจีนไต้หวันอะไรพวกเนี้ย
อ๋อเพราะว่ามีมีลูกศิษย์ที่เป็นชาวต่างประเทศหลายหลายคนนะ
ที่มีลูกศิษย์เรา ใช่ใช่ ใช่
เห็นว่าเห็นว่าจะมาอาบน้ำกับพระอาจารย์ด้วย
ใช่
นะก็เป็นชาวสิงคโปร์ชาวอะไรพวกนี้นะ
ครับพรุ่งนี้ก็มามั้งเห็นบอกว่าจะมาอยู่
อ๋อฮะ
อ่าพรุ่งนี้
นั้นเขาก็เขาก็ต้องการเหรียญรุ่นนี้เหมือนกันเพราะว่าเป็นหนุมาน
ใช่ ครับ
นะเป็นหนุมานนะครับก็เหรียญรุ่นนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดจอง
พรุ่งนี้เปิดจองนำฤกษ์พรุ่งนี้เลยเพราะว่าหนึ่งมันต้องบอกบอกกล่าวบวงสรวงครูบาอาจารย์ก่อน
นะครับ ครับ
ถามว่าทำไมเราเปิดลายเส้นมาแล้วทำไมยังไม่รับจองหนึ่ง
ครับ
เราต้องทำให้ถูกต้องตามหลักโบราณอาจารย์
อืม
ในการยันยันตัวนี้เป็นการยันใช้การสักเมื่อเราจะสักยันตัวนี้เราจะต้องขึ้นหัวหมูใบสี
อ๋อ
ก่อนจะสักยันตัวนี้เพราะยันตัวนี้มีอานุภาพมาก
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าโยมคิดจะสักก็สักได้คิดจะเอามาใช้เลยก็มาใช้ได้
อ่า ครับ
มันไม่ไม่ได้
อืม
เราต้องบอกกล่าวบวงสรวงในการตั้งหัวหมูบายสี
อ๋อ
ก่อนเป็นหลัก
อืม
แต่แต่ด้วยโอกาสพึ่งนี้
ครับ
ถือว่าเราไหว้ครูใหญ่
อืม
เราก็ต้องตั้งใบสีเราตั้งใบสีหัวหมูอยู่แล้วบวงสรวงก็คือจัดบวงสรวงใบสีบอกกล่าวครูบาอาจารย์ถือว่าเราพรุ่งนี้เราจะต้องชุมนุมครูบาอาจารย์
ครับ อืม อืมคือต้อง
เป็นการบอก
ต้องเป็นไปตามขั้นตอน
ขั้นตอน
ถ้าเกิดว่าเราไปเปิดจองลายเส้นเปิดจองก่อน
ไม่ไม่ได้
แสดงว่าเรายังไม่ได้บวงสรวงบอกกล่าว
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะวิบัติ
เดี๋ยวจะวิบัตินั้นเนี่ยพระอาจารย์เลยเน้นว่าต้องนะต้องมีการปั๊มออกมานะเป็นลองพิมพ์ก่อน
ใช่ ใช่
แล้วก็มาเปิดจอง
ใช่แล้วก็เอามาเพื่อบอกกล่าวครูบาอาจารย์ว่าเราจะทำเหรียญในทรงนี้ยันนี้ยันนี้ยันนี้
ครับ โอ
บอกกล่าวครูบาอาจารย์ให้รับรู้รับทราบ
้ ครับ
ในการตั้งหัวหมูใบสีพวกนี้เราตั้งหัวหมูใบสีอยู่แล้วไง
อืม ครับ
มันก็ต้องทำให้ตามถูกต้องก่อนแล้วก็เปิดจองพรุ่งนี้หลังจากบวงสรวง
อ๋อ อ๋อ พรุ่งนี้เนี่ยเสกรุ่นไหนบ้างอะพระอาจารย์
พรุ่งนี้ก็มีเสกเอ่อรุ่นนี้รุ่นเอ่อแก้วชิงดวงเศรษฐีแต่จริงๆแล้วมันก็เสกเอ่อพระปกโพ
ครับ อืมพระสมเด็จปกโพ
พอสมเด็จปกโพ
อ่าฮะ
ในการเสกออกไปก่อนนั้นจองกันไว้นานแล้วและรุ่นนี้รุ่นนี้มาเป็นรุ่นพิเศษในการออกไหว้ครู
ครับ ครับ ครับ
และตัวนี้ก็จะเป็นเสกนำฤกษ์ในการเสกนำฤกษ์
เสกนำฤกษ์สำหรับนะเหรียญหนุมานรุ่นขุนอาสาชนะชัยทำไมต้องเป็นขุนอาสาแล้วทำไมต้องชนะชัย
อ่ะ ขุนอาสาเนี่ยเป็นตำราเก่าที่เขาเขียนมาก่อนแล้วว่าตำราหนุมานตัวนี้ชื่อเอ่อมันเป็นเอ่อปางหนึ่งขุนอาสา
ตำราเก่า โอ้
ขุนอาสาก็คือน่าจะเป็นการยกขึ้นมาว่าในเป็นช่วงของหนุมานเชิญธงอาสา
อ๋อ
เพื่อจะไปไล่
อ๋อ
ไปไล่ศัตรูไปไล่ทศกัณฐ์
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นไล่ทศกัณฐ์ก็คืออาสาเขาก็เลยยกว่าเป็นขุนอาสา
อืม อืม อืม
ขุนอาสาและชนะชัยก็คือได้ชัยชนะกลับมา
อ๋อนะฮะขุนอาสาชนะชัย
ใช่เพราะว่าในตัวธงเนี่ยมันเป็นตัวธงของตัวยันของเขียนว่าอัปเปหิอัปเปหิก็คือการ ไล่ออกไป
อ๋อ
ไม่ให้เข้ามาใกล้ธงตัวนี้คือเหมือนการเชิญออกไปเพื่อพระรามเอาธงเอาตัวนี้ไปแล้วครูบาอาจารย์มาใส่อักขระเลขยันต์ว่าอัปเปหิ
ครับ ครับ ครับ
สมัยก่อนน่าจะไม่มีการเขียนอักขระเลขยันต์ครูบาอาจารย์ก็น่าจะมาเขียนว่าอัปเปหิ
ครับ
ให้อนุมานในการเชิญธงออกไปไล่ทศกัณฐ์
ครับ
อัปเปหิเป็นการไล่ออกไปเลย
อืม อ
ใช่ไหมือัปเปหิเป็นการไล่ออกไปและล้อมล้อมก็คือเป็นการคาถาในการเอ่อ
มครับ อืม
ในการปิดในการบังในการกัน
อืม
ด้านหน้า
ครับ
ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโภคทรัพย์เงินทองอยู่แล้ว
ครับอืม
ครูบาอาจารย์ได้กำหนดมาแล้วว่าเออเป็นเป็นชื่อของครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยก่อนมาแล้ว
ครับ